ษิตคำพังเพยมาฝากเช่นเคยนะครับ คำนี้ได้ยินกันบ่อยนะครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ความจริงแล้วภาษาอังกฤษมันคนละเรื่องเลยนะครับภาษาอังกฤษคือ good clothes open all doors นะครับ good clothes open all doors แปลตามศัพท์แปลว่าเสื้อผ้าที่ดี เปิดทุกประตู นะ ฟังให้ดีนะเสื้อผ้าที่ดี จะเปิดไม่มีจะนะไม่มีจะด้วยซ้ำนะครับเปิดทุกประตู all แปลว่าทั้งหมดนะครับ door เติม s ประตูทั้งหมดนะครับ เสื้อผ้าเติม s clothes นะครับเสื้อผ้า หลายๆชุด เสื้อผ้าที่ดีหลายๆชุดเหล่านั้นนะครับ เปิดทุกๆประตูก็หมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราแต่งตัวดีก็จะทำให้คนสนใจขึ้นมาทันที แต่คุณครูแต่งตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สู้ อาจารย์ที่เขาเป็นมืออาชีพไม่ได้นะครับเขาใส่เสื้อผูกไทเรียบร้อยนะครับหวีผมใส่เยลทาหน้า ทั้งนั้นที่เป็นผู้ชายนะครับ คุณครูเอางี้นะครับเพียวๆงี้นะลูกนะ เพราะคุณครูไม่ได้ยึดติดในสิ่งเหล่านั้นถ้านักเรียนคนไหนที่เปิดมาถึงเจอปั๊บครูคนนี้ขี้เหร่จังอย่าติดตามเลยครูก็ไม่ได้ว่านะครับ ครูเน้นเป้าหมายตรง นักเรียนที่ ไม่ได้ติดในภาพลักษณ์นะครับติดในยึดติดในความรู้นะครับถ้าเกิดเปิดมาเจอแล้วครูอภินันท์สอนใช้ได้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญคุณครูจะได้ทำทาน ทานในที่นี้หมายถึงว่าให้ความรู้นะลูกนะทางภาษาพระเขาเรียกว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติ คือการให้ธรรมะเป็นทานถือว่า ชนะการให้ทั้งปวงคำว่าธรรมะในที่นี้ก็คือครูนั่นเองนะครับครูนี่ให้ความรู้ความรู้นี่ถือว่าเป็นธรรมะหรือว่าเป็นวิชานะครับ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นเป็นรูปธรรมมาได้นะครับเป็นธรรมทาน นะครับ ก็คือเป็นนามธรรมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะดีใจอย่างยิ่งนะถ้าเกิดสิ่งที่คุณครูทำลงไปเนี่ย มันจะได้เป็นตัวแทนของคุณครูสักวันหนึ่งถ้าเกิดคุณครูจากโลกนี้ไปนะครับคิดว่า ไอ้พวกดิจิทัลพวกนี้นะที่บันทึกไว้คุณครูว่ามันก็ยังคงอยู่นะ ไม่รู้แหละยังคงอยู่กี่ปี10 ปี20 ปี100 ปีเราก็ไม่สามารถทราบได้ มันก็จะได้เป็นความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ โอเคนะครับวันนี้พูดยาวไปนิดหนึ่งก่อนที่จะจบก็ทิ้งท้ายด้วย สโลแกนของเพจคุณครูนะครับขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับเพราะคุณครูไม่ได้ประชาสัมพันธ์มานานแล้ว นักเรียนคนใดที่เปิดเจอใน YouTube นะครับ ใน Google นะครับโทษทีครับถ้า search เข้าไปว่า อยากเรียนภาษาอังกฤษนะครับมันก็น่าจะขึ้นนะครับแต่ถ้า search ตรงๆว่าเรียนภาษาอังกฤษ กับครูอภินันท์เนี่ยเจอแน่นอนนะครับก็เข้ามาติดตามได้ในเพจ ใน Facebook นะครับแต่เป็นเพจ แต่ถ้า search คำว่า krunan channel นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ KRU ครู NAN นัน CHAN Chan NAL นะครับ NEL นะครับ Channel ช่องนะครับ ช่องครูนัน ก็จะเจอทันทีนะครับ สามารถมาติดตามได้ทั้งสองช่องทาง ถ้าในเพจนี่คือมาฟังไลฟ์สดอย่างนี้ครับ หรือถ้าไม่ฟังไลฟ์สดอย่างนี้ก็มาติดตามเปิดดูย้อนหลังเอา แต่ถ้าใน YouTube นะครับ คุณครูก็จะไปตัดนะครับ ตัดไอ้ข้างหน้าตอนนี้ก่อนที่คุณครูจะเข้ามาไลฟ์สดอย่างเงี้ยอาจจะมี 2-3 นาที 4-5 นาที คุณครูก็จะตัดออกมันก็จะรวดเร็วยิ่งขึ้น หรือคำไหนที่คุณครูพูดผิดไป คุณครูก็จะตัดออก หรือคำไหนที่คุณครูจะต้องเพิ่มสาระเข้าไป คุณครูก็จะตัดต่อใส่ข้อความเพิ่มสาระเข้ามา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ใช้เวลาในการตัดต่อมากมายนัก ละเอียดมากนักเหมือนกับคลิปของท่านอาจารย์อื่นๆ เพราะคุณครูไม่ค่อยมีเวลานะลูกนะ ยิ่งช่วงนี้โรงเรียนเปิดแล้วด้วยนะครับนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ก็จะพยายามทำเต็มที่นะครับนะทำให้เต็มความสามารถเท่าที่เวลาพอจะเอื้อมหน่วย โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอจากกันไปสำหรับวันนี้ ทิ้งท้ายด้วยสโลแกนว่าสโลแกนของครูเหมือนเดิมนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think คุณครูทำท่าอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะคิดขึ้นมาเอง เขาบอกว่าถ้าจะเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีนะ ต้องมีเอกลักษณ์ <laughs> คุณครูก็เลยลองคิดดูนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. Okay, see you later. Bye bye ทุกคนครับ Bye.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.